เมื่อแม่ตั้งคอนเซปต์อยากกินหมูกระทะแบบชิลๆ และอารมณ์เหมือนตั้งแคมปิ้งเลย
Yeah.
และที่สำคัญดีเทลวิ่งเล่นได้ด้วย พ่อยุทธก็เลยพามาที่นี่ครับ
Come on.
ที่นี่ก็คือ Auntie Garden เป็นลักษณะคาเฟ่ and restaurant ครับ
Yeah.
ที่นี่อยู่ในย่านแถวปทุมครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าพ่อยุทธพาดูบรรยากาศรวมๆก่อนแล้วกันนะ ร้าน Auntie Garden เนี่ย มีที่นั่งแบบ indoor ห้องแอร์อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้นะครับ และที่พิเศษกว่าร้านอื่นก็คือ outdoor ที่นี่ครับ outdoor ที่นี่มีที่นั่งติดบรรยากาศสวนแบบชิลๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาแม่กับดีเทลเข้าไปในคาเฟ่ก่อนละกัน ดูซิว่าจะได้คอนเซปต์ตามที่แม่ request หรือเปล่านะ
Yeah.
ไปไปไปวันนี้เราไปนั่งกินด้านนอกกัน กินในสวนกันเร็ว
Come on.
ไป นั่งด้านนอกกันดีกว่า
จะเล่นอันไหนเนี่ย เล่นนี้หรอ
มาถึงก็เล่นเลยเหรอ
อันนี้อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรเทมเบอรีน อันมันเริ่มเลย
ใหญ่กว่าที่บ้านเยอะ
ไม่ตั้งที่นี่ดิ ตั้งที่นี่เป็นนั่งที่นั่งหมาเยอะๆอ่ะ
แล้วเราได้ที่นั่งดีด้วยนะเรานั่งกินข้างนอกเนี่ย
มูจะจะซีซีคูฮะมูไม่ซีเด
นี่ครับที่นั่งเราติดสนามเด็กเล่นเลย
เอนี่
สนามเด็กเล่นที่นี่ก็มีที่ปีนป่าย น่าจะต้องเด็กโตหน่อยนะ และนี่ครับมีชิงช้า นู่น เป็นสไลเดอร์บ้านไม้น่า และยังมีสวนอยู่ด้านหน้า ถือว่าจัดได้สวยงามมากๆเลยนะครับ
Yeah.
ร่มรื่นสามารถนั่งได้ทุกจุดในสวนเลย
โอ้เล่นใหญ่เลย ชอบที่นี่ป่ะ
ว่างไหม น้ำด้วย
ว่างไหม เอ้ย
ไหนไม่ของเล่นอีกเหรอ
<laughs> นู่นเต็มเลยนู่นเยอะแยะเลยนู่น นู่นฝั่งนู้นก็มี นู่นฝั่งโน้นนู่นนู่น เดี๋ยวค่อยเดินไปฝั่งโน้น
อ้ามอ้ามอ้าม
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
อ้าม
ก่อลั่นหรือเปล่า
อ้ามอ้าม
เฮ้ยน่ากลัวยัง
อ้าม
นี่ตัวอะไร ฮะ หมาเหรอ เหนื่อยเหรอ
อยากมีอะไรสนุกสนุกให้ทำอีกอ่ะ
ฮะ
อยากมีอะไรสนุกให้สนุกให้ทำอีกอ่ะ
เอ้าเหรอ
อืม
วันนี้เรามาสวนนี่ร่มรื่นดีออก ดูดิ
ของเล่นมีน้อยเหรอ อุ้ย มีเยอะไป
เล่นกับป๊าดีกว่าไป มามามา ลองแข่งกันมา ยืนตรงนี้นะ คนละกี่อันดี นี่มีกี่อัน สาม เจ็ดแปดเก้าเก้า หกเจ็ดสาม ห้ายืนตรงนี้ ใส่สีส้มนะเธอให้ไปไปให้เธอยืนใกล้ๆ ไปอยู่ก่อนนะ อุ้ยไม่ลงสีส้มสีส้มเธอใส่สีส้ม เอาใส่ตาปลานะ เฮ้ย
ครับ
อ้าว ถามมา สีไม่ลง เฮ้ยลง ไปกินข้าวก่อนไป โอ้ย อาหารตึมเลยแม่ request มา
เราได้กินหมูกระทะ
แล้ว
หมูกระทะ
มีสนามเด็ก
ทองแดง
หมูกระทะนี้มีสนามเด็กเล่นด้วย
กระทะแบบสนามเด็กเล่นอากาศสนามกว้าง
ดูดิกว้างขนาดไหน ทำอะไร
จับมือ
จับมือทำไมอ่ะ
อืม จับ อืม
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> จับมือป้าไหม
อันนี้ไม่รู้อ่ะ
เออมีรู
เล่นไปก่อน ระหว่างรอผัดไทยของดีเทลอะ
เราไปเล่นแล้วจ้ะเดี๋ยวจะ ไป ให้หนูรู้สึกเองปะ
ไม่ต้องรูดซิปหรอกลูกไม่หล่นหรอกร้านใหญ่
แต่ว่าหนูจะเดินไปแถวนั้น
ใหญ่กว่าบ้านเราไหม
อืม อืม
แต่ว่าหนูจะ
เกลจำได้ไหมของเราไม่มี
รูดดิ อืม กลัวตกเหรอ
เจอด้วย
มีจิงโจ้เหรอ ใช่ป่ะ เออจิงโจ้จริงด้วย ไอ้นั่นจิงโจ้เหรอเธอเป็นจิงโจ้เหรอ <laughs> จิงโจ้กระโดดดึงดึง นี่ เฮ้ยเขาไว้ให้ป๋าถ่ายนี่ผ่านรูนี่นะ เห็นไหมไม่เห็นตะข่ายเลยถ่ายผ่านรู <laughs>
มึง
นี่จิงโจ้จริงปะเนี่ย
ไปหนูกระโดดขึ้นไปสูงอ่ะ
อ่าแล้วพัดจะรับเธอยังไงอะ ฮะแล้วพัดจะรับเธอยังไง
ก็ตอนนี้เฮลกระโดดตรงเนี้ย
โดดลงมาข้างล่างอ่ะ บ้าบอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เหมือนอาหารจะพร้อมแล้ว
โอ้วันนี้เรามากินหมูกระทะ ส่วนเทลกินผัดไทย
นั่งชิลเลย
คาเฟ่นั่งชิลเลย ไพรเวทมาก
ไม่มีทางเหม็นควันหมูกระทะ
อารมณ์เหมือนมาแคมปิ้งเลยครับ นี่นั่งกินหมูกระทะ ชิลกันเลย <laughs> บ๊ายบายเลยลูก เร็ว
ระหว่างรอย่างหมู เดี๋ยวพ่อยุทธพาชมสวนคาเฟ่ที่นี่ก่อนละกันครับ เพราะกลัวพระอาทิตย์จะตกดินเสียก่อน
เกือบล้ม
อันนี้คนเดียวเลยเหรอ
ใคร
แม่เหรอ แม่กินคนเดียวเลยเหรอ
ถ้าแม่กินคนเดียวเกือบหมดแล้วเนี่ยป้าไม่ได้กินเลย นี่ดูมองหน้า แล้วเทลได้กินยังอ่ะ ฮะ เทล ไม่กิน กินบ้างยัง
กินอะไรไปลูก
อะไรอ่ะ
อ๋อผัดไทยอร่อยไหม ผัด
ยกนิ้วหน่อยอร่อยไหม
ผัดไทยอร่อยไหมร้านนี้
อันแน่
อร่อย
ยกแบบแอบๆว่าอร่อย กลัวคนอื่นเขารู้เหรอลูก
นั้นขอตัวรับประทานอาหารนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อ อ้าวเผลอแป๊บเดียวดีเทลไปไหนแล้ว
เฮ้ย <laughs> เต้นเหรอ โอ้โหกังนำเหรอ
แกทำอะไรด้วย ทำซ่ามากดิ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องดีเทลด้วยนะคะ บ๊ายบายเออเออเออ
โอ้โห โอ้โห ตกใครจะตกอีกเปล่า
มีตกแล้ว อันนี้
<laughs>